ประเพณีการไหว้ชุธาตุ หรือจุธาตุ โดยกำหนดว่า ผู้ที่เกิดในปีนักษัตรใด ในปีหนึ่งหนึ่ง หรือครั้งหนึ่งในชีวิต ควรหาโอกาสเดินทางไปสักการะบูชากราบไหว้ พระบรมธาตุประจำปีเกิดของตน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และครอบครัว คติความเชื่อของสังคมไทย ที่ผูกพันกับการนับถือพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเชื่อเรื่องปีนักษัตร ที่สัมพันธ์กับปีเกิด และการนับอายุของแต่ละคน ดังนั้น โบราณอาจารย์ จึงได้กำหนดสัญลักษณ์ ให้เป็นที่รับรู้กันในแต่ละปีนักษัตร โดยใช้สัตว์ต่างๆรวม สิบสอง ชนิดเป็นตัวแทน บนดินแดนล้านนาของไทย ความเชื่อเรื่องปีนักษัตร ยังสัมพันธ์กับคติการบูชาพระบรมธาตุ ซึ่งถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่ครั้งโบราณ พระบรมสารีริกธาตุคือ คือพระธาตุส่วนย่อย ที่บังเกิดแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะ มิได้เป็นคำที่ใช้เรียกพระธาตุ ของพระอรหันตสาวก หรือพระธาตุเจดีย์ต่างๆบางทีเรียกว่า พระบรมธาตุ หรือ พระสารีริกธาตุก็ได้ พระธาตุ คือกระดูก หรือส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นผมขน เล็บ ฟันหนังโลหิต ที่มีคุณลักษณะเป็นที่แตกต่างจากสามัญชนทั่วไป โดยมีลักษณะคล้ายธาตุ ซึ่งหากมองโดยไม่สังเกตให้ดีแล้ว ก็จะคล้ายกรวด หินแก้วเพชร คำว่า พระบรมธาตุ และพระธาตุ ยังอาจหมายถึงสถูปเจดีย์ต่างๆได้อีกด้วย เช่น พระบรมธาตุไชยา พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุพนม สถานที่ หรือพระเจดีย์ที่มีพระบรมธาตุบรรจุ แต่ละแห่ง จะมีตำนานที่เล่าถึงมูลเหตุ ของการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งสัมพันธ์กับการเสด็จของพระพุทธเจ้า ในดินแดนต่างๆ สถานที่ที่มีพระบรมธาตุเจดีย์เหล่านี้ มักจะกลายเป็นเมืองสำคัญในเวลาต่อมา ลักษณะของพระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรยายไว้ในตำนาน มีลักษณะเหมือนถั่วแตก หรือข้าวสารหัก หรือเมล็ดพันธุ์ผักกาด กลมเกลี้ยงขนาดเท่าเม็ดพุทรา มีสีทองอุไร สีแก้วผลึก หรือแก้วมุกดา สีดอกพิกุล บางองค์มีรูทะลุได้ ตามปกติ จะบรรจุพระบรมธาตุไว้ใต้ฐานเจดีย์ หรือเรือนธาตุ โดยส่วนใหญ่ ไม่สามารถนำออกมาได้ เว้นแต่พระธาตุสีจอมทอง และนอกจากการบูชาพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีการบูชาพระธาตุ ของพระอรหันต์ หรือพระสาวกด้วย สมัยโบราณ มักจะบูชาพระบรมธาตุด้วยเครื่องหอม และข้าวตอกดอกไม้ ตามปกติแล้ว จะสรงพระธาตุด้วยน้ำสะอาด หรืออาจเจือด้วยน้ำหอม เนื่องจากองค์พระบรมธาตุส่วนใหญ่ จะถูกบรรจุอยู่ใต้ฐานพระเจดีย์ การสรงน้ำ จึงกระทำโดยการราดน้ำไปบนองค์พระเจดีย์ พระธาตุบางองค์ จะต้องใช้น้ำจากแหล่งพิเศษ เช่น การสรงน้ำพระธาตุสีจอมทอง ใช้น้ำแม่กลาง เจือด้วยน้ำหอม หรือแก่นจันทร์ กล่าวได้ว่า คติการบูชาพระธาตุปีเกิด และตำนานที่เกี่ยวข้อง สะท้อนถึงการแพร่กระจายของพุทธศาสนา บนดินแดนไทยมาแต่โบราณกาล นอกจากนี้ การสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ ยังสัมพันธ์กับการเกิดชุมชนของเมืองต่างๆ อันก่อให้เกิดคติความเชื่อ และวัฒนธรรมร่วมกันของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ โดยเฉพาะในภาคเหนือของไทย ที่มีกลุ่มชนมากมายอาศัยอยู่ โดยมีพระบรมธาตุเจดีย์และสิ่งสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางแห่งจิตใจ การเดินทางไปไหว้พระธาตุปีเกิดนั้น มีความสะดวกเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพระธาตุส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในภาคเหนือ จึงสามารถจัดเส้นทางสำหรับไหว้พระธาตุในจังหวัดใกล้เคียงได้ เช่น เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง หรือเชียงราย น่าน แพร่ เป็นต้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะได้อิ่มใจในบุญกุศล ทว่ายังได้ชมศิลปะ และสถาปัตยกรรมอันงดงามของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย ผู้ที่เกิดในปีจอ หรือสุนัข ไม่ว่าจะเป็นวันใด เดือนใด หรือพศใด ครั้งหนึ่งในชีวิต ควรไปสักการะกราบไหว้ขอพร พระธาตุเจดีย์ พระธาตุอินแขวน หรือพระธาตุใจติโย รัฐมอญ ประเทศพม่า ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีจอ พระธาตุอินแขวน หรือพระธาตุเจดีย์ใจติโย ในภาษามอญหมายความว่า หินรูปหัวฤาษี พระธาตุอินแขวน ตั้งอยู่ที่เมืองใจติโย อำเภอสะเทิม เขตรัฐมอญของประเทศพม่า บนยอดเขาปวงลวง เหนือระดับน้ำทะเล สามพันหกร้อยสิบห้า ฟุต ลักษณะเด่นของพระธาตุอินแขวน คือมีลักษณะเป็นก้อนหินสีทองขนาดใหญ่ สูง ห้าจุดห้า เมตร ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันอย่างมินเม เหมือนจะหล่น และท้าทายแรงดึงดูดของโลก โดยไม่ตกลงมาอย่างเหลือเชื่อ พระธาตุอินแขวน นับเป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าต้องไปสักการะ และยังเป็นพระธาตุประจำปีจอหรือสุนัข ที่คนเกิดปีนี้จะต้องไปนมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิต มีตำนานเล่าขานกันในสมัยพุทธกาลว่าฤาษีติสสะ ผู้เป็นหนึ่งที่ได้รับพระเกศาจากพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงมอบไว้ให้เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ให้ประชาชนสักการะ เมื่อครั้งได้มาแสดงธรรมเทศนา ณดินแดนสุวรรณภูมิ ผู้ที่ได้รับมอบพระเกศาต่างก็นำไปบรรจุในสถูปเจดีย์ ส่วนฤาษีติสสะ กลับนำไปซ่อนไว้ในมวยผม เมื่อถึงเวลาล่วงเลย ถึงคราวที่ฤาษีติสสะ จะต้องละสังขารเต็มที เขาตั้งใจไว้ว่า จะนำพระเกศาไปบรรจุไว้ในก้อนหิน ที่มีรูปร่างคล้ายกับศีรษะของเขา ท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์ จึงช่วยเสาะหาก้อนหินดังกล่าว จากใต้ท้องมหาสมุทร และนำมาวาง หรือแขวนไว้บนภูเขาหิน บางตำนานก็เล่าว่า มีฤาษีองค์หนึ่งซ่อนพระเกศาที่ได้รับมาจากพระพุทธเจ้า เมื่อครั้นมาโปรดสัตว์ในถ้ำ ไว้ในมวยผมเป็นเวลานาน เมื่อใกล้ถึงวาระที่จะต้องละสังขาร จึงตัดสินใจมอบพระเกศาให้กับพระเจ้าติสสะ กษัตริย์ผู้ครองนครแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบุตรของลูกศิษย์ ที่นำมาฝากให้ฤาษีช่วยเลี้ยงดูตั้งแต่เล็ก แต่ก่อนอื่นพระเจ้าติสสะ ต้องหาก้อนหินที่มีลักษณะคล้ายศีรษะของฤาษี โดยมีพระอินทร์เป็นผู้ช่วยค้นหาจากใต้สมุทร นำมาวางไว้ที่หน้าผา โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า ผู้ที่เกิดในปีจอ เมื่อช่วงใดในชีวิตมีอุปสรรค หรือการดำเนินชีวิตไม่ราบรื่น ให้ไปนมัสการองค์พระธาตุอินทร์แขวน อุปสรรคที่เกิดขึ้น ก็จะบรรเทาลงได้ และจะเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเอง และครอบครัวอีกด้วย คำบูชาพระธาตุ ตั้งนะโมสามจบ ตาวะติงสายะ ปุรัมเม เกสจุลามณีสรีระปัปพตา ปูชิตา สัพพเทวานัง ตัง ศิรสา ธาตุ อุตตมัง อหัง วันทามิ สัพพทา การนมัสการพระบรมธาตุ และเคล็ดการไหว้ การนมัสการพระบรมธาตุนั้น นอกจากการไหว้พนมมือ ให้นิ้วอยู่เหนือศีรษะ ปลายนิ้วมือมุ่งตรงไปยังยอดพระเจดีย์ค้อมศีรษะลง เพื่อรับพลังกุศลธรรม และวิมุตติธรรม จากองค์พระบรมธาตุได้เต็มที่ และทำให้มีสมาธิ การสักการะพร้อมกับการตั้งจิตอธิษฐาน แล้วควรเดินเวียนเทียนรอบเจดีย์พระบรมธาตุโดยมากสามรอบ และจะต้องเวียนขวา คือหันด้านขวาเข้าหาองค์พระธาตุเจดีย์ หากมีเวลาเตรียมตัว ควรเตรียมดอกบัว ดอกไม้ ธูปเทียนไปนมัสการ จะให้ดี ควรนำทองคำเปลว ไปปิดบูชาตามความเหมาะสมด้วย ก็ยิ่งดี เคล็ดลับ การทำจิตขณะไหว้พระบรมธาตุ คือคิดว่า กำลังไหว้พระพุทธเจ้า และน้อมรับวิมุตติธรรมจากพระพุทธองค์ ย่อมได้บารมีกุศลธรรม จากองค์พระบรมธาตุเต็มที่ หากคิดว่า กำลังไหว้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้า หรือไหว้กระดูก หรือเพียงสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมได้บารมีกุศลธรรม น้อยกว่าที่เราคิดว่า กำลังไหว้พระพุทธเจ้า การสรงน้ำพระบรมธาตุ จะกระทำในวันที่มีงานฉลองพระธาตุประจำปี ถ้าสามารถนำพระบรมธาตุออกมาได้ ก็จะมีการสรงน้ำพระบรมธาตุ แต่ส่วนใหญ่พระบรมธาตุจะบรรจุไว้ใต้ฐาน หรือภายในองค์พระเจดีย์ การสรงน้ำ จึงเป็นการสรงน้ำไปบนองค์พระเจดีย์ บางแห่งมีการทำสายเพื่อชักดึงถังน้ำขึ้นไปถึงยอดเจดีย์ แล้วดึงเชือกเพื่อเทน้ำสงลงไปที่องค์เจดีย์พระบรมธาตุ อานิสงส์แห่งการสรงน้ำพระบรมธาตุ ทำให้เย็นกายเย็นใจดับทุกข์ และความเดือดร้อนต่างๆ ทำให้จิตใจสดชื่นสะอาดและมีสติ อานิสงส์นี้ สามารถแผ่ให้บรรพบุรุษ ญาติมิตรสรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายได้เป็นอย่างดี น้ำสำหรับสรงพระบรมธาตุ ควรเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดเท่าที่หาได้ สมัยโบราณ ท่านจะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำ หรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อื่นๆปัจจุบันใช้น้ำสะอาด หรือน้ำกลั่นก็ใช้ได้ อาจจะประทินของหอมอาทิ ลอยดอกมะลิ หรือกลีบกุหลาบ หรือเจือน้ำอบอ่อนๆอานิสงส์การทำบุญกับพระบรมธาตุ ขอกล่าวเพียงเก้าข้อดังนี้ หนึ่ง ถวายฉัตรยอดพระเจดีย์ ส่งผลให้ได้รับการเคารพยกย่อง เกิดในตระกูลสูง มีสง่าราศี สอง ถวายทองคำ มีอานิสงส์ให้ผิวพรรณงามเปล่งปลั่ง บริบูรณ์มั่งคั่ง สาม ถวายเงิน ทำให้ใจสว่างไสวอยู่เย็นเป็นสุข สี่ ถวายอัญมณี มีอานิสงส์ให้มีราศี รัศมีกายทิพย์ สว่างสดใส มักประสบโชคดี ห้า ถวายแผ่นทองคำเปลวปิดองค์พระเจดีย์ มีอานิสงส์ให้ผิวพรรณงาม มีราศี ใจสว่างสดใส และอบอุ่นใจ หก ถวายพระเครื่อง ส่งผลให้มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรค มักมีคนช่วยเหลือยามมีอุปสรรค เจ็ด ถวายแผ่นอิฐ หิน ปูนทราย ส่งผลให้มีชีวิตมั่นคง จิตใจหนักแน่น ไม่โลเล แปด สร้างองค์พระเจดีย์ ส่งผลให้ได้รับสิ่งที่พึงปรารถนา มีสุขภาพดี ไม่มีอด เก้า ถวายธงหลากสีประดับองค์พระธาตุ ทำให้มีสง่าราศี กายทิพย์สว่าง พระบรมธาตุเจดีย์ทั้งสิบสององค์นี้ นับเป็นเจดียสถานสำคัญที่สาธุชน สมควรเดินทางไปนมัสการ กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด การได้ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั้น เป็นมงคลสูงสุดในชีวิต และไม่จำเป็นต้องไปในวันพิเศษทางศาสนาเท่านั้น หากสามารถไปนมัสการได้ทุกเมื่อ แล้วคุณจะรู้ว่า ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงในเมืองไทย